สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube พลอยใสไว้ด้วยนะคะที่ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ การอัปเดตนะคะ คลิปใหม่ๆ แล้วก็รถสวยๆสำหรับวันนี้พลอยใสก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เช่นเคยนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ ตัวเจ้า Revo นะคะ ตัว Smart Cab Prerunner นะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ ราคาประหยัดงบเหมือนเดิม ราคาถูกราคาดีนะคะ ฟังก์ชันแน่น ๆ สภาพสวยๆ ยกสูง เหมาะสำหรับคนที่กำลังหารถไว้ใช้งาน หรือใครที่ออกต่างจังหวัดบ่อย ขึ้นเขาลงห้วยบ่อยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายๆเลย ที่สำคัญนะคะ ราคาดีได้รถสภาพสวยนะคะ รถไม่เคยย้อมแมวขายแน่นอน การันตีคัดเกรด A ทุกคันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo Smart Cab นะคะ 2.4 มิดนะคะ ปี 2020 นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 16,000 กิโลเมตร ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมาก นะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ เป็นรถห้างนะคะ รถห้างนะคะ แล้วก็ราคาตั้งขายอยู่ที่ 609,000 บาทนะคะ 600,000 กับอีก 9,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 11,000 รายได้ 23,000 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อได้เลยนะคะ ยอดจัดได้นะคะ แถมผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดกันไปเลย แถมยังมีบริการแถมยังมีโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี 90 วันอีกด้วยนะคะ ทางเรานะคะที่พลอยใสเนี่ยมีแบงค์นะคะให้เลือกมีไฟแนนซ์ให้เลือกมากกว่า 14 แห่งเลย ไม่ว่าจะเป็นแบงค์หลักหรือแบงค์รองนะคะ มีให้เลือกมากกว่า 14 แห่ง ที่สำคัญมีบริการเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยใครที่ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่บริษัท เราวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เตรียมเอกสารรอเซ็นสัญญารอผลอนุมัติรับรถสวยๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบคันของเจ้ารีโวคันนี้กันเลยนะคะ ว่าเขาจะมีออปชันอะไรมาให้บ้างนะคะ เริ่มจากโคมไฟหน้าเลยแล้วกันนะคะสำหรับโคมไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ สภาพหลอดไฟไม่แตกไม่ร้าวนะคะ สภาพสวยสภาพดี ไม่มีรอยแตกงานะคะ เป็นไฟแท้เดิมโรงงานเลย ต่อมานะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ดวงน้อยๆนะคะ1ดวงนะคะ ซึ่งออกแบบมาใหม่ได้สวยงามมากๆเลย กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แต่ตัวส่วนของตัวขอบเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ สีเทาเงาๆแล้วก็ตัดด้วยโลโก้นะคะโตโยต้าแล้วก็โลโก้รีโวนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัว ระบายความร้อนนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน3ทพเท่าททหาร2394กรุงเทพมหานครนะคะได้เป็นป้ายนี้ไปเลย ตัวรถนะคะไม่เคยกลับสีไม่เคยตัดต่อไม่เคยดัดแปลงเครื่องยนต์และไม่เคยกรอไมล์นะคะพี่ๆสามารถตรวจสอบได้เลยและที่สำคัญรถเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนนะคะกันชนด้านข้างนี้แนบสนิทนะคะมาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะต้องบอกเลยว่าได้ล้อใหญ่มากๆนะคะได้เป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กสีเทาเงาๆแบบนี้เลยนะคะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะสภาพแม็กแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะนี่มีแต่ฝุ่นเกาะเฉยๆนะคะเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างนะคะ แม็กคันนี้นะคะเป็นแม็กขอบ17นะคะแล้วก็ได้ยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 28 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะสภาพดอกยางแน่นๆใช้งานได้อีกยาวๆต่อมานะคะสำหรับ Revo คันนี้นะคะจะมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นบันไดข้างที่เราเป็นสีดำนะคะเราไม่ต้องไปเสียเงินต่อเติมกันเพิ่ม โลโก้มาครบนะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้อยู่ในตัวกระจกพร้อมเลย คิ้วกันศาสตร์นะคะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไปจนถึงด้านหลังเลยและที่สำคัญกระจกแท้เดิมโรงงานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะด้ามจับประตูนะคะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะน่าจะต้องขัดให้นิดหน่อยหรือว่าน่าจะต้องเปลี่ยนให้นะคะอันนี้ รถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะพี่ๆพลอยใสรีวิวแบบเรียวๆไปเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยนะคะสติกเกอร์ Prerunner มาครบนะคะไฟท้ายนี่เลยนะคะไฟท้ายสวยงามมากๆนะคะ โลโก้มาครบบันไดหลังมาครบนะคะกันชนโครเมียม แล้วก็ตัวกล้องถอยนะคะติดตั้งมาให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่3นะคะโลโก้ Hilux โลโก้ตัวรุ่นรีโวนะคะมาครบทั้งหมดเลยไม่มีหลุดไม่มีลอกแม็กไลเนอร์นะคะสีดำใหม่สะอาดมีการกระแทกให้รอบคันเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่ารถของเราจะเป็นหลุดเป็นรอยนะคะเวลาขนของนะคะใครที่อยากได้เอาไว้ต่อยอดในการทำงานคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะสำหรับภายในนะคะภายในคันนี้เป็นสีดำนะคะตรงนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะภายในนะคะได้พวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัยเนี่ยฟังก์ชันจัดเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะคะแอร์แบ็กให้2จุด2ลูกนะคะ สภาพพวงมาลัยนะคะอยู่ในสภาพที่คงเดิมนะคะใหม่สะอาดมากๆนะคะหน้าจอเรือนไมล์แสดงผลได้ดี ปกติเลยนะคะไม่มีชำรุดตัว เครื่องเสียงนะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ วิทยุ FM AM Bluetooth หรือแม้กระทั่ง Google Map รับสายโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแอร์นะคะเป็นระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ manual แบบถุงคลุมนะคะ มีโหมด Eco Mode Power Mode มาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับฐานเกียร์โซนเกียร์อยู่ในสภาพคงเดิมเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ช้ำ ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ได้ขาวแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเบาะลวดลายสวยมากนะคะ แทบจะไม่มีรอยยับเยินเลยนะคะ ที่สำคัญไม่ขาดไม่ช้ำนะคะ มาดูในส่วนของด้านแคปกันเลยนะคะสำหรับด้านแคปนะคะ ขออภัยในความที่ กระดาษ น่าจะร่วงนะคะ ส่วนของตัวแคปนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งตัวเบาะหนังก็ไม่มีขาดเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ขาดไม่ยับนะคะ ความกว้างนะคะดีเลยนะคะคันนี้ความกว้างกำลังดีไม่แคบจนเกินไปนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะคันนี้ไม่คุ้มค่ะไม่เสียใจไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้ากำเงินมานะคะคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 11,000 บาทนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 ขับฟรี 90 วันนะคะ ของแถมมีให้ไม่อั้นนะคะ พรบภาษีพลอยใสแถมให้ไปเลย ที่สำคัญนะคะ แถมบริการฉุกเฉินท้องถนน 24 ชั่วโมงนะคะ 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ มูลค่า 5,999 บาทนะคะ ของทั้งหมดนี้นะคะ ที่แถมให้ไปมูลค่าไม่ต่ำกว่าหมื่น 20,000 แน่นอนนะคะ จุกๆไปเลยนะคะ แถมขับฟรี 90 วันไปอีกนะคะ ใครที่รอโปรนี้อยู่นะคะ สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลย ถ้าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริง ก็สามารถเข้ามาได้เลย โทรหาพลอยใสได้เลย เดี๋ยวพลอยใสดูแลให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเจ้าน้องรีโวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย สวัสดีค่ะ